Card นะครับแต่ว่าเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าสำหรับทุกคนในงานนี้นะครับ Your Career 2012 นะครับคุณต้องกรอก YC Card ก่อนนะครับด้านหน้าเลย แล้วก็เอา YC Card นี่แหละครับผมมาสมัครงานนะครับผมเพื่อความสะดวกรวดเร็วง่าย ในโลกยุคนี้เนี่ยเป็นโลกเหตุการณ์ของวิกฤตราชประสงค์นั่นเองนะครับผมรับรองว่าทางด้านของความเข้มข้นนะครับของบุคคลท่านนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าตะลึงในความสามารถ แล้วก็ตะลึงในการที่เขาเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียก พี่เอมเชิญครับพี่เอมครับ เดี๋ยวขอไมค์พี่เอมนิดนึงนะฮะเบอร์2หนุ่มๆนะครับผมที่ เป็นแฟนที่ follow ชีวิตของคุณเอมนพจักร ตอนนี้เรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะครับ เพราะว่าคุณจะได้พบกับตัวจริง แล้วก็จะได้รู้ถึงด้านของประสบการณ์ต่างๆนะครับ ผมว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย
ปีแรกๆก็จะเน้นตอนนั้นก็จะมีการชุมนุมทางการเมืองเยอะหน่อย ตอนนั้นก็เลย พอทำงานไปปุ๊บก็เริ่มเขียนหนังสือก็เลยตั้งชื่อนี้ว่าคนข้างม็อบ
ครับผมนี่คือหนังสือที่คุณเอมเขียนขึ้นมาเอง
ใช่ครับเขียนเองครับ
หลังจากเหตุการณ์หรือว่า
หลังเหตุการณ์นะก็เขียนเมื่อสัก2 ปีที่แล้วครับประมาณปลายเดือน53 5ปลายปี53
ครับ ปลายปี53นั่นเองนะครับผมต้องเล่าความนิดนึงว่าคุณเอมนี่คือตั้งแต่เป็นเด็กที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักข่าวขึ้นมาตั้งแต่เด็กเลยไหมฮะ
เปล่าครับก็ก่อนจะเริ่มคิดว่าอยากเป็นนักข่าวก็ ประมาณ มหาลัยตอนต้นมหาวิทยาลัยตอนนั้น ยังไม่ได้ ยัง ตอนก่อนเข้ามหาลัยก็ยังไม่ได้มีความคิดนี้เลยแต่ว่าช่วงสักปี3ปี4เริ่มเห็นภาพแล้วเริ่มชัดเจนว่าอาชีพนี้แน่นอน
ครับผม แน่นอนละ
ครับ
ใช่เลยนะครับผมก็เลย มุ่ง ชีวิตตัวเองมาทางด้านของนักข่าวโดยตรงเลย
ใช่ความจริงตอนเรียนนี่คือเรียนบริหาร
ฮะ
ธุรกิจนะที่ธรรมศาสตร์แล้วก็
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าตอนที่เรียนเนี่ยเริ่มไม่ enjoy วิชาที่เรียน ก็เริ่มตัดสินใจว่าจะเลือกอาชีพไหนดีก็พิจารณาหลายๆอย่างก็เลือกว่าสายข่าวน่าจะเหมาะกับเราที่สุด
โอ้เดี๋ยวก่อนนะผมต้องขอนิดนึงแล้วอะไรที่คุณเอมถึงมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำอาชีพเป็นนักข่าวได้ถึงแบบมาสมัครเป็นนักข่าว
เออก็เรียกว่าไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นใจนะแต่มันเป็นแค่เรื่องของการเลือกสายงานที่เราคิดว่าเหมาะกับตัวเราที่สุด
ครับผม อืม
ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเราก็
ครับ
ชอบแบบให้อาสาหรือว่าชอบ ฝึกงานทำงานเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือว่าชอบลงพื้นที่ทำงานข้างนอกมากกว่าที่จะอยู่ในออฟฟิศหรือว่าอยู่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะ ก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราประเมินดูแล้วเนี่ยอาชีพที่เหมาะกับนิสัยอย่างนี้ก็น่าจะเป็นนักข่าวก็เลยเลือกมาด้านนี้
อ๋อเหมือนเราถามใจตัวเอง
ครับ
ดูนะครับเพราะจริงๆแล้วผมก็จบบริหารนะ
ครับ
แต่ผมก็ หลักอะไรหลักการในการบริหาร เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ไม่สามารถที่จะไปบริหารอะไรได้นะฮะ เหมือนกันนะเล่นตลกไปวันๆดีกว่ามีความสุขกว่าเยอะ เหมือนกับว่าทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเผื่อบางทีคุณเรียนอยู่หรือว่าจบมาใน สายที่คุณเรียนมาแล้วคุณรู้สึกว่าบางทีการทำงานเนี่ยคุณอาจสามารถเลือกได้ในสิ่งที่คุณชอบ
ครับก็ความจริง โหมันก็เลือกได้ทั้งชีวิตนะฮะจริงๆคือบางคนก็ถามบ่อยว่าเรียนจบสายหนึ่งแล้วทำงานสายหนึ่งแต่ความจริงบางคนก็เรียนจบมาแล้วทำงานไป3-4 ปีเนี่ยก็เลือกใหม่ตัดสินใจใหม่ก็ยังได้อยู่นะครับก็ตอนนั้นคือเราก็ดีตรงที่สมัยตอนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเราทำกิจกรรมเยอะเวลาคนถามเรื่องอะไรตั้งแต่แบบเรียนจบปี3ปี4ก็เริ่มชัดเจนแล้วว่าเราชอบทำตรงนี้เลย
อืม ครับ แล้วคุณเองได้ใช้หลักข้อมูลในการเป็นบริหารธุรกิจเนี่ยมาร่วมกับอาชีพของการขายณตอนนี้ด้วยไหมฮะ
มีครับที่ได้ใช้เพราะว่าตอนที่เรียนการตลาดแล้วมันก็จะมีเรื่องของการตลาดมันก็เกี่ยวข้องกับการสื่อสารอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆหลักที่เราเอามาปรับใช้ได้เรื่องการแบบสื่อสารการส่งข้อความหรือว่าความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากตอนทำพวกแคมเปญทำโปรเจกต์ต่างๆสมัยที่เรียนอยู่เนี่ยก็เอามาใช้ตอนที่ทำงานได้เยอะเหมือนกัน
ครับ โอ้ครับผมอันนี้ผมแอบเห็นภาพนะฮะอันนี้สมัยไหนครับผมคุณเอมฮะ
ว่าชีวิตเขาจะทำอะไรยังไงต้องแบบดูว่าไม่ได้เขาไม่ได้แบบอยากเข้าพอเรียนจบปุ๊บเข้ามหาวิทยาลัยโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยบางคนก็เลือกที่จะไม่เข้ามหาวิทยาลัยก็มีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทำให้เราแบบพอคนอื่นเขาคิดเนี่ยเราก็เลยเริ่มคิดตามพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็เลยเริ่มปรับสภาพเริ่มใช้ชีวิตให้เหมาะกับ เส้นทางที่เราอยากเดิน
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นเหมือนกับทางด้านของความคิดเนี่ยก็เรียกว่ามาจากประสบการณ์ในครั้งนั้นด้วย
ครับ
นะครับผมที่ได้มองเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีอาจจะทำอะไรที่มันทำได้ดีกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ่ายด้วยได้บ้านหรออ่ะ
เอเดินไปแล้ว
พี่นุ่น พี่นุ่นหนีกลับพี่นุ่นอยู่นี่คุยอยู่ พี่นุ่นถ่ายรูปอยู่ แคร์ปะ พี่นุ่นมีแฟนคลับ พี่บุ๋มพี่นี่เข้ามา ขอถ่ายด้วยได้ป่ะเฮ้ยให้เขาถ่ายก่อน
นะชอบอยู่ในกล้องเหรอชอบอยู่ในกล้องเหรอ ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยนะคะ เออโอเคค่ะ
กับคนเก่าๆน้อยใจมา
กวักมากวัก
กวากเลยเหรอ
โบวี่อ่ะ
ต่อเหรอ
หน้าใหม่ ไปยืนตรงเจงเลยยืนตรงเจงเลย เจงกดให้หน่อย เจงไง ต่อจากลุงเจงต่อจากลุง ต่อจากลุง
โอเคครับ พี่นุ่นโกหกอ่ะพูดพี่นุ่นเลย
เขาขอตัดเพลงก่อนขึ้น ก่อนขึ้นเขาขอตัดเพลง
ร้องตรงนี้อีก3 เพลง
ร้องสุดท้ายเดี๋ยวร้องเพลงเดินโชว์